โอ้ย เฮ้ย เธอ เธอ ตื่นเร็ว ฮัลโหล เธอ
อะไรง่วงนอนต่อละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ที่ไหนไม่รู้เธอมันอยู่ที่บ้าน
อะไรมาปลุกทำไมเนี่ย
เธอเดี๋ยวดิเราไม่ได้อยู่ที่บ้านเธอ
อ๋อห้องนอนอ่ะโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะโถเอ้ยมีใครตื่นบ้างเนี่ยนี่ไงเธอก็ดูดิมีคนอยู่
เอ้า แล้วนี่เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เขาก็ไม่รู้
โถฟ้า
ตื่นเฮ้ยโตโตปะผมมืดมากเลย
สวัสดีค่ะคุณตำรวจโต โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออเออใบกระท่อมหายไปไหนหมดวะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วนี่ใครอ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลนาย
เอ๊ะหน้าตาคุ้นคุ้น
ตื่นแล้วตื่นแล้วใบกระท่อมหายไปไหนหมด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบกระท่อมเลยวะ ฮัลโหลคุณ
ไอ้หัวน้ำเงิน
เอ้าคุณไม่ตื่น เอ้าคุณเอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่บอส
เอาน้ำนี่ว่า
เออเฮ้ย
เอา
พวกเราอยู่ที่ไหนพี่
เนี่ยเออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
ใครอ่ะ
น้ำไงเธอมันมืดอ่ะเดี๋ยวนะนี่ใครอ่ะ
มันมันมืดอ่ะตัวตัวมันดำเกินไปมองไม่เห็น
เฮ้ย เดี๋ยวใครอ่ะ
เอ้า คุณ เอ๋
แอร์สิแอร์อะไรล่ะ
อ่าฮะฮะฮะ อ้าว
เออรู้ไหมเนี่ยเรามาทำอะไรที่นี่อ่ะอ้าวกำลังจะถามเลย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้แล้ว เอ้ย
เฮ้ย
เพื่อนเธอปะนู่นน่ะนู่น
ไหนอ่ะเนี่ยเหรอเฮ้ย เอ้า นภัสกับคุณอิทนี่ว่า นี่มันน้องรัก
ครับสวัสดีครับ
แล้วเองมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยเอ้า
ผมผมไม่รู้ครับ
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว ไอ้นี่
ผมจำได้ว่า
ฮะ
ก่อนผมจะมาที่นี่ผม ผมดูดกับวงชัดอยู่ครับ
ฮะเออจะเอาตอนนั้นได้กินเลี้ยงกันไงเออ
ใช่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 
ก่อนมาที่นี่เหมือนเคยเซ็นสัญญาอะไรสักอย่างไว้อะแต่จำไม่ได้อะ
ร้อนเงินนะดิเราอะ
เออไม่ก็แค่บริจาคร่างกายอะมันไม่น่ามีอะไรหรือเปล่าเออไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเรามาที่นี่ได้ไงเฮ้ยเธอเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องใครอะไหนดูหน้าดิเฮ้ยไอมิโตะอิทมี
ผมฝันร้ายครับ
โอ้โหอยู่ที่นี่ก็ฝันร้ายพอกันอะที่นี่มันที่ไหนไม่รู้เนี่ย
ฉีแตกฉีแตกหลายเกมเลย
โอ้โห
โอ้โหเหม็นถึงว่าแล้วเหม็นอะไร
เดี๋ยวเนี่ยใครอะหัวแดงอะทีเจเหรอ
ผมเป็นเพื่อนของคนนี้ครับผมเป็นเพื่อน
อะไรติดอ่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าแล้วคนคนนั้นเขาไปทำอะไรอะฮะ
เฮ้ย
โตกันปะโต
โตโต้
โตโต้ฮัลโหล
ทำไร
เฮ้ยโต้มาทำอะไรเนี่ย
ประตูนี้มันต้องเปิดด้วยรากอะไรบางอย่างแน่
นั้นเราลองพังเข้าไปเลยไหมล่ะ
ไม่ได้ใช่ไม่ได้ใช่
เออโอ้
เฮ้ยพังเข้าไปเลย
โอ้ยมือมือมือ
พังเข้าไปเลยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรเนี่ยเฮ้ยจู่ๆมันก็สว่างขึ้น
เฮ้ยอะไร
ฮะใครอ่ะ
กลับไปที่เดิมด่วน
ฮะ
ที่เดิมคือเตียงเหรอครับ
ใช่
อ๋อกลับไปเตียงกลับไปเตียง
ๆที่เดิมผมอยู่ตรงไหน
ผู้คุมครับผู้คุมผมมีคำถามครับ
เอาว่ามา
อะไร
เตียงผมมีฉี่ครับผมไม่อยากยืนนะครับ
ยืนยืนไป
โอ้ยไอ้นั่นมันเขาถือปืนมาด้วยทุกคน
อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาที่นี่และพวกท่านก็จะได้เล่นเกมกับพวกเราและเงินรางวัลจำนวนมากและเงินก็จะถูกนับหลังจากจบเกมที่หนึ่ง
ฮะเงิน
ใช่มีเงินรางวัลด้วยถ้าใครรอดกลับไปเฮ้ยไม่ใช่ชนะกลับไป
ฮะฮะอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะรอดกลับไปหมายความว่าไงเนี่ย
เงินรางวัลกี่บาทครับ
สี่หมื่นห้าพันหกร้อยล้านบาท
โอ้โห
โอ้โหรวยทั้งชาติเลยไม่เหรอ
คุมผู้คุมแล้วบนหัวนี่คืออะไรอ่ะ
นั่นก็คือกระปุกออมสิน
ทำไมมันรูปเหมือนหมูเลยอะ
ทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นนะ
บึ้มบึ้ม
มันใหญ่โตมาก
มันเอาไว้บรรจุเงิน
สี่พันห้าร้อยล้านบาท
สี่หมื่น
โม้เปล่า
สี่หมื่นห้าพันล้าน
เยอะขนาดนั้นจะไปเอามาจากไหนโม้เปล่า
เออใช่ไหม
พูดจริง
เธอพูดถูกอ่ะ
เราให้จริงแต่ต้องมีคนคนเดียวเท่านั้นที่ได้
อ้าวแล้วคนที่เหลือ
ก็ก็ไม่ได้
อ้าวงั้นเรามารวมตัวกันดีกว่าแล้วเราช่วยกันไหมทุกคน
เฮ้ยเราเราคนนึงชนะแล้วเราหารกันไหม
เออ
เฮ้ย
ฟังก่อนก่อนหน้านั้นพวกเราจะไม่รับประกันชีวิตของพวกแก
ฮะ
อะไร
ความชีวิต
เพราะฉะนั้น
ถ้าใครตกรอบ
การมาเซ็นสัญญาตรงนี้
อ่ะเป็นสัญญา
ให้เซ็นก่อนก็ได้
และนู้นน่ะและนู้นน่ะคืออะไรอ่ะ
เซ็นสัญญาเหมือนกัน
เออเธอมาแล้ว
พอไปแล้ว
เซ็นสัญญา
อ่านออกไหมเนี่ยอ่านมันมัน
อ่านว่าล่ะอ่านอ่านว่ากฎข้อที่หนึ่งห้ามหยุดการแข่งขันโดยพลการข้อที่สองมันเขียนอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ข้อที่สามเออใช่ป่ะห้ามโกงว่านายแล้วข้อที่สามบอกว่าข้อที่สามบอกว่าถ้าคนจะหยุดเล่นได้ต้องมีกึ่งหนึ่งกฎแค่นี้นะ
อ่านโบสหรือเปล่า
งั้นก็เซ็นเซ็นไปเถอะโอเคเรียบร้อยเธอเร็ว
แต่ผมเห็นด้านล่างมันเขียนอะไรตายๆนะ
ไม่มีอะไรตายอะไรก็สนามเด็กเล่นชิวๆ
จะบ้าเปล่าไม่น่ามีใครตายหรอกถ้าตายก็ผิดกฎหรือเปล่ากฎหมาย
ไอ้ที่อยู่ตรงกำแพงนี่คืออะไรอะรูปเนี่ย
ไปไปเช็คที่คุณ
เฮ้ยเกมสมัยเด็กนี่นะเฮ้ย
เช็คเลยเช็คเลย
รูปตรงกำแพงเหมือน
อะไรลูกแก้วเหรอ
แก้ว
ชักเยอะ
ตัวนู้น
ก็เยอะ
ยัง
อุ้ยลืมไปนี่มีฉี่อุ้ยเปียก
ลืมลืมลืมโอ้เปียกเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไร Squid Game บออันเนี้ย
โอเค
นี่ว่า
เกมปลาหมึกเกมปลาหมึกไงตอนเด็กๆอ่ะใช่ปะ
แล้วอันนี้มัน
อะไรอ่ะ E I U ป่ะ
แกะสลักน้ำตาลปะ
ใช่เหรอ
อันนี้
รูปทรงมันเหมือนนะ
ลูกว่าวปะ
มันก็ไม่น่าจะมีอะไรยากในเกม
นะ
เดี๋ยวนะ
แล้วมันจะตายยังไงอ่ะ
อุ้ยใครทำอะไร
ไม่น่ามีอะไรยาก
รูปหาย
เอ้ารูปหายไปไหน
นี่ ไปทำอะไร
โอ้ยอันนี้น่าเล่นอ่ะเอ
เอาเอาประจำที่เดิมเอา
โอ้อะไรเนี่ยอุ้ยทำไมเขาโหดจังวะเขาถือปืนขู่เราวะ
แล้วแล้วมาจากไหนเนี่ยไปฉี่มาแล้วครับผมไปฉี่มา
โอ้ยโอ้ยฟานโอ้โห
ช้าชักช้า
ได้
เอาผู้คุมครับเราไปฉี่ได้ด้วยเหรอ ผู้คุมเราไปฉี่ได้ด้วยเหรอ คนนี้เขาเพิ่งมา
ไป ฉี่ตรงไหนมาไปฉี่ตรงไหนมา
ตรงน้ำครับ
ตรงไหน
ตรงนู้นนะเปล่าเนี่ยกินหึงตรงนู้นน่ะ
เออ
ไหน
ใครที่มา
เดี๋ยวประตูนี้มันเปิดเองได้ด้วยเหรอ
เออผู้คุมคะไฟตรงนี้มันเสียปะ
ก็เหมือนเหมือนจะโดนยิงครับเหมือนจะโดนยิง
โดนโดนน้ำเยี่ยวแน่
ไม่ไม่ใช่
โอเค ทุกคนยืนดีกว่า มันถือปืนมาขู่แล้วนะทุกคนยืนเลย
ปืนเก๊ป่ะปืนของเล่นนะเปล่านั่นน่ะปืนของเล่นนะเปล่า
อย่าอย่า
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเขายิงขึ้นมาเฮ้ยใจเย็นดิเออ อุ้ย
ของเล่นเหรอนี่ของเล่นเหรอ
โอ้ย
บอกของเล่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งงอแงดินายอะคนนั้นน่ะ
เฮ้ยใครเต้นข้างหลังอะใคร
ฮะ
เออ
โอ้แล้ว
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มเกมแรกกันเลยไป
ตามมา
ฮะเกมแรกโห
โอ้
เกมอะไรวะน่ะไปไปทุกคนตามไปเดินไปเดินไป
หลังให้ดี๋ยวผมดูหลัง
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
มันสวยนะแต่ดูสับสนไงไม่รู้อะ
โคตรงงอ่ะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย อะไรเวิร์ด
ไปไหนต่อ
ตามมาตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้คุมเดี๋ยวเพิ่งไปทุกคนขอถามก่อนดิเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
น่าจะดิ
ใช่นั่นสิ
ก็พวกนายถังแตกไงแล้วก็ไม่มีไม่มีเงิน
ฮะ
เออแล้วรู้ได้ไงพวกเราทางเด็ก
เราก็เลยส่งส่งพวกนาย
แต่บ้านเราไม่มีถัง
อ่ะเธอเดี๋ยวมันขึ้นมา
ด้วยค่ะด้วย
ว่าผู้คุมไปนำทาง
ไปครับ
อุ้ย
ไปดูหลังด้วย
มันสวยมากเลยนะแต่แปลกอ่ะ
เออ
สีสันสดมากอ่ะ
นั่นดิ
จะทำให้มึนทำไมวะแทนที่จะอะไรของมันวะ
เออ
มีหลายห้องหรือเปล่า
มันกลัวเราหนีเหรอ
ไปตาย
เฮ้ยทุกคนใจเย็นทุกคน
ผู้คุมผู้คุม
โอ้โห
ผู้คุมปิดทางไอ้สัส
ผู้คุมผมผมเจอประตูนี่
ไอ้ดูดูเผื่อเป็นคนหนี
ไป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 
อ่ะทุกคนไปไปไป
เอาไป
ทำไมทางมันแคบจัง
เอาไป
อู้สไลเดอร์ปะเนี่ยสไลเดอร์ปะเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวไอ้น้ำมานี่ก่อนดิ
โอ้ยหนูลื่น
ทำไม
พี่ตก
เอ้าเอาเรื่องเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ง
ตามลงมา
แตกได้ไงเนี่ยเอ็งตัดคลิปให้พี่อยู่ไม่ใช่เหรอช่วงนั้นน่ะ
พอดี
เร็วๆตามลงมาตามลงมาเร็ว
โอโอเคครับ
ตามอยู่ไม่เห็น
ไอออนมันเข้าผมก็เลยต้องจัดแล้วผมไม่มีพอพี่
ๆมามามา
อ๋อโอเคเอาแล้ว
ตามมา
โอเค
เอาแล้วไม่ประตูมันเปิดอยู่อย่างนั้นนะครับ
เฮ้ย
เราเซอร์ไพรส์พวกแกไว้
ไปปิดประตูก่อน
อะไรอ่ะ
เชิญได้เลยมีสามทางไปได้
หนีด้วยกันทางตรงทางนี้แล้วทำไมปล่อยผมอยู่คนเดียว
เธอ ไปทางตรงกลางเหรอ
บอกว่าทางสายกลางมันดี
ทางสายกลางไปเศรษฐกิจพอเพียงไปเร็วทุกคน
โอ้โอ้
หัวแสบตา
โอ้ย
ก็เชื่อมต่อกันหมดเลยนี่
เอาประตูล็อก
เอาเข้ามาเข้ามา
ฮะ
เฮ้ยโอ้โหใครวะเนี่ย
รอด้วย
โคต
พวกแก
โอ้ย
เอารีบเข้ามา
เฮ้ยอย่าไปตีเขา
ประตูได้
อย่าไปตีเขา
เฮ้ย
เอ้า
เอ้าประตูล็อก
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เฮ้ยลองนี้ได้ไหม
เปิดไม่ได้
ยินดีต้อนรับสู่เกมแรกนั่นคือเกม A E I O U
ฮะเกม A I O U
ใช่
เกมอะไรอ่ะ
เฮ้ยนายพอแล้วมันเจ็บ
ชื่อเกมคุ้น
มันไม่ไหวหรอก
ประตูเราล็อกเปิดไปไม่ได้
เกม A I O U
อ๋อเกม
สมัยเด็ก
เล่นเป็น
นั่นมันตัวอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ย
ตัวอะไร
อะไรยืนตรงนู้นอ่ะ
สยองยัง
มีหัวใจด้วยโอ้โห
เอ่อตุ๊กตา
ก็แค่อย่าให้มันแค่อย่าให้มันเห็นเห็นพวกแกไง
ขยับเหรออย่าให้เห็นขยับเหรอ
อย่าให้เห็นขยับ
แล้วกฎกติกาการเล่นมันคืออะไรอ่ะ
ไม่ก็ตกรอบ
ก็แค่ตกรอบเองไม่มีไม่มีใครตายอยู่
ไม่น่าจะเป็นแล้วแล้วไอ้ข้าวบอลโกงโกงนั่นมันคืออะไรคนเสียงแดง
ก็ผู้คุมไงก็แค่ดูว่าใครโกงเปล่า
อ๋อ
คุมแม่งเยอะจัดอะ
เอ้ยมันต้องเคาะประตูมันล็อกแล้ว
เจ็บตัวเปล่านายเหนื่อยเหนื่อยแรงนี่มันมันมีเวลาจำกัดหรือเปล่าเนี่ยไปถึงนู่นน่ะเดี๋ยวนายไม่มีแรงนะ
โอ้ยแก่แล้ว
แล้วคุณปู่ไหวปะเนี่ยคุณปู่
ป่วยไหม
แล้วเริ่มยังอ่ะแล้วเริ่มยังอ่ะ
โอเคแล้วคุณจะเริ่มเมื่อไหร่เนี่ย
มีเวลา
กูหล่อเท่นะ
โดยเกมแรกก็จะมีเวลาทั้งหมดห้านาทีขอให้โชคดี
แล้วเสียงที่เราจะได้ยินเป็นเสียงแบบไหนครับเนี่ย
ก็ลองฟังดู
ไอ้น้องมึงจะหนึ่งหนึ่งกับพี่เหรอ
ก็มาดิ
โอ้แข่งวิ่งสบายชิบหายโอ้พี่พี่กูชนะยังกูถาม
ชนะแล้ว
โอ้ตรงไหนวะ
เออ
มามามาอุ้ยสิบล้านวอนไหม
จัดไป
คนละครึ่งแล้วกันโอ้มามา
ผู้เล่นหนึ่งหนึ่งสองถูกกำจัด
เฮ้ยไอ้ไอ้บื้อมึงจะไปนอนอะไรตรงนั้นอ่ะเอ้าโอ้โหมึงยังไงนี่ไอ้เหี้ยมึงนอนอะไรตรงนี้มึงนอนเล่นอะไรมึงไปนอนที่บ้านเอ้ยไอ้เหี้ยเลือดเลือดเลือด
ผู้เล่นหนึ่งเก้าหนึ่งถูกกำจัด
เฮ้ย
ทำไมคนตายอ่ะ
อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
มีคนตายจริงๆเหรอเนี่ย
ไอเกม
ใช่อยู่
ไม่คนตายเลยเหรอ
ไม่กล้าไปเลย
มีคนตายจริงดิ
อ่าแล้วคุณคุณตาไหวปะน่ะ
คุณตา
โอ้โหเสียง
โอ้โห
เสียงแบบ
ไหว
เฮ้ยเดินเดินไม่ได้
เฮ้ยอย่าเดินนะทุกคนเอ้ยเฮ้ยเออเออเออเอ้ยเอ้ย
คุณตามาจากไหนวะ
เฮ้ยทำไมคุณตาวิ่งไวจังวะเอ้ยหลบหลังคนอื่นไว้ทุกคนมันไม่เห็นเราหรอก
โต้ทำไมอะโต้
หลบหลังคนอื่นอะ
จะถึงแล้วโต้ก็ถึงแล้ว
เอ้ยเอ้ยโถ่เอ้ยจะถึงอยู่แล้วจะถึงแล้ว เอ้ย
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
วิวิ
สิบวิเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า
เออ
โอ้โอ้
ทำไมคุณคุณตาเขามาก่อนคนอื่นเขาเลยอะ
ตา
ใช่ไหม
ตา
คุณตา number one
เดี๋ยวนี่มันเกมบ้าของพวกแกเนี่ยมันมีคนตายแล้วเนี่ย
ตกก็ต้องไปไปตามกฎ
ฮะกฎอะไร
ไม่ผมบอกเลยมันเขียนว่าตายเห็นไหม
โอ้ยเขียนไม่เขียนมันไม่เกี่ยวแต่ว่ามันทำแบบนี้มันไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยคนนั้นน่ะทำไมเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
โต้
โต้
ไอ้โต้
อะไร
ทำไรอ่ะ
ตาอะไรตายแล้ว
กำลังหาข้อมูล
ฮะหาข้อมูล
อะไร
หาข้อมูลอะไร
โอ้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวการแข่งขันแล้วห้ามยิง
ยิงขู่
ให้ฉันออกจากที่นี้
เดี๋ยวนะทุกคนแล้วพวกเราต้องไปไหนกันต่อเนี่ย
ไปเกมต่อไป
ไม่ให้พวกเราพักเลยเหรอ
ใช่ไหมผู้คุม
หิว
อ่าให้ให้พักก่อน
หิวข้าว
ให้พักก่อนสิบห้านาที
เพิ่งมีคนตายนะเมื่อกี้
ไปกลับกลับกลับ
เอามา
โอ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วเมื่อกี้คนตายเราเห็นคนตายแกแกยังหน้าด้านยืนอยู่งั้นได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะกฎข้อที่สามเขาบอกว่าเกมจะยุติลงได้ถ้าผู้เล่นผู้เล่นส่วนใหญ่เห็นเห็นด้วยกัน
เริ่มกลัวแล้ว
ใช่งั้นเราจะโหวตเลยดีไหมอะ
เราโหวตได้ใช่ไหมครับผู้คุมเกม
ได้เราจะให้ดูนี่ก่อนมองขึ้นไป
ฮะ
ฮะอะไรอะ
อะไรอะอะไรอะ
ไหนอะไหนอะ
ไหนอะ
มอง
เฮ้ย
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 ห้าพันดอลลาร์เหรอนะ
ห้าร้อยห้าห้าพันเหรอ
มันไหลมาเรื่อยๆเลยอะ
ห้าร้อยดอล
โห
เยอะจัด
ห้าร้อยมันดอลหรือวอนไม่รู้อะตอนนี้เอามั่วหมดแล้วเอ่อ
ทีนี้พวกแกอยากจะเล่นต่อไหมล่ะ
ไม่นี่มันเกมฆ่าคนชัด
ๆออกไปยังไงอะเราก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดีอยู่นี่เราก็เป็นหนี้ลำบาก
เออ
ออกไปก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอก
จริงว่ะ
ๆอ่ะนี่แล้วมันฆ่าพวกเรานะเว้ย
ชีวิตข้างนอกอ่ะก็ไม่ต่างกับชีวิตข้างในมันไม่ต่างกันเลย
ไม่เป็นไรยังไงที่นี่ก็เป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว
นั้นใช้สิทธิ์โหวตครับ
ขอใช้สิทธิ์โหวต
ได้เลย
อันไหนคือ
ทางขวาทางขวาก็คือจะไม่เล่นต่อส่วนทางซ้ายคือเล่นต่อครับ
ทางขวาคือไม่เล่นต่อ
ใช่ครับ
ให้ไปผมไปต่อแถวใช่ไหม
ใช่ครับทีละคนครับ
ไม่ฉันไม่เล่นหรอกนะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ให้ผมยืนค้างไว้หรอหรือไง
โอเค
โหวตแล้ว
ต่อไป
อ่ะโอเค
มัน
เท่าไหร่เนี่ย
เสมอกันเหรอ
หรือไงอ่ะ
เสมอนะ
เสมอแล้วครับเออมันเสมอไหมครับคุณ
เสมอ
เสมอเหรอ
เหลือที่ลุง
อยู่ที่
ลุง
เหลือคนสุดท้ายแล้ว
ลุงจะ
โหวตได้
เอาเงินเหรอลุงโถ่เอ้ยแต่ลุงมันก็จะแก่ตายอยู่แล้วนี่ว่า
ลุง
โอ้ลุง
ไม่เล่นต่อสิ
ลุงไม่เล่นต่อลุงไม่
เล่นต่อสิ
ลุง
เล่นต่อสิคุณลุง
ไม่
ต่อ
ไม่ลุง
ลุงครับ
ไม่